ครับพี่น้อง
แกวิ่งรอด
มาพ้ออันบรรดาพรานผึ้งนะครับ บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาดอกครับ ว่ามาจากโคกกวดดอนแก้วน้ำชา นะครับ เลาะอำเภอขามอันทะเลสอนะครับ หม่องใดคนหาอยู่หากินหลายๆ ก็หม่องนั่นแหละครับ ที่ได้มีหมู่นะครับ อันก็สิได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดความอ่าน ก็แชร์แบ่งกันไป ผึ้งตอดเป็นจั่งใดนะครับ อันพรานหมีกำลังอธิบาย
เป็นอย่างนี้
โอ้ นี่ครับ ใหญ่จริงเลย แต่ว่ามันเพิ่งมานี่ครับ เห็นไหม นี่ทำรังเด้ครับนี่ แต่แบบนี้ไม่หนีครับพี่น้องครับ รับรองรับประกันว่าบ่หนีครับ นี่ครับ อย่าเบิ่งเด้อนี่ เฮ็ดรังเลยเด้อนี่ น้อง นี่ นี่ มีน้ำบ่ ปื๊ด แต่ว่าตอดนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบนี้ ตอดสนั่นหวั่นไหว มากับบักเนื้อหอม
รู้จักบ่ครับบักเนื้อหอม
สุดยอดครับ บักใหญ่เลย อย่าไปเคลียร์มันเด้อนี่ โอ้ย เต็มที่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน้าแนบจักหน่อย ได้เลขบ่ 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 ให้เลขเนี่ย เอาหยัง ว่ามาเร็วๆ ไปเถอะ มันจะหนีเว้ยพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวอีกจัก 10 มื้อ เอา ถ้ามันอยู่ แต่ว่าผมรับประกันว่าบ่อยู่ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็มีคนมาโลนแท้ โอเค มาตอดผึ้งแก่
หักไหมนี่
โห ไม่มีหักดอก ถ้าต้นเหยียบย่ออยู่อย่างนี้ ทีมงานหมานเห็ดเมานะครับ เห็ดบินตัดหน้า พรานดังแห่งโซเชียลนะครับ พรานกันพาพรานหมีมาดูผึ้งนะครับ <laughs> พรานหมีกำลังพิจารณานะครับ โอ้ มันรังผึ้งหรือรังมิ่มเว้ย
รังมิ่มดอกจาน
โอ้ ขึ้นไปพรานหมี ขึ้นไป ไป ได้เลยนะ 200 นะพรานหมี ขึ้นไป นู่นนะครับ มาแล้วครับ หนูจะตีบัลเล่ต์ <laughs> นะครับ พรานกิจจะทำอะไร หนูจะตีบัลเล่ต์
บรรดาพรานทั้งหลายไปหมุนข้างในยัง อย่าไปเชื่อชวนกันมาเด้อ
ให้บริการโดยพรานหมี พรานหมีให้บริการครับ รังครับ ก็บอกแล้วบอกว่า ถ้าใหญ่ๆ มันไม่เคยโทรบอก ถ้าน้อยๆ หนามๆ นี่ โอ้ย โทรบอกดีแท้ เออ พรานกันขยันวิ่ง ใช่ไหม ระวังไฟไหม้ป่า ดูดีๆ เหยียบก่อนไปแล้ว เหยียบไฟ ไฟมันลุกโพด เออ เออ นั่นแหละ ไปแล้วครับ พรานหมี พรานหมี 100 โล กับกิ่งเท่าแขน นี่นะครับเขา เออ ผม พรานหมีกำลังขึ้นนะครับ ผมอยู่กับพรานกันขยันวิ่ง เออ แล้วก็ หนูจะตีบัลเล่ต์ <laughs> เนี่ยครับ ครูบอกว่าให้ไปเตะบอล มันบอกไม่เอา หนูจะตีบัลเล่ต์ พรานอะไร
พรานกิจ
พรานกิจตีบัลเล่ต์ใช่ไหม
ไม่ใช่ ยอดครับ
โอ้โห ไม่ใช่หรอก โอ้ พรานหมีบอกว่าบ่มีหยังเลยครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอดเจ็บเด้อ ตอดเข่าตัวนี้ว่าบ่เข้าเด้นี่ ผึ้งฮ้างบ่พรานหมี เอ้ย นั่นน่ะ ลงเบ้อ บ่ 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 โอ้ย นอนหลบภัยครับพี่น้อง โอ้ย ตอดเข่าตัวนี้ หาว่าบ่เข้า เข้าบ่ เข้าไหมกิจ
เข้า
เนาะ
ตอดฮอดโทรศัพท์
เออ อันนี้ถ้าว่ารังใหญ่ๆ นี่นะครับ ต่ำๆ นี่ โอ้ย เขาอากลากอากลากจ้างขี้มันก็บ่โทรบอกครับ มันเมี้ยนเองเลย อันนี้หนามๆ มันล่อพรานหมีมาเชือด <laughs> โอ้ สุดยอด ตอดดีไหมนาย
สุดยอด
เนาะ ตอดบ่ตอดก็นอนเบิ่งเลยครับพี่น้อง <laughs> อู้ เอาพรานหมีมาเชือด เอาพรานหมีมาเชือด นี่เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่ว่าอันจังไดล่ะ หลบผึ้งครับ ก็ได้ผลอยู่ระดับหนึ่งพี่น้องเนี่ย แต่ว่าถ้าหังง่ายๆ ก็อย่าไปนอนเลยครับเด้อ นอนก็ตอด บ่นอนก็ตอดครับพี่น้อง ครับผม พรานหมีจัดให้ครับ พรานหมีบอกว่าถอดหรือยังนะครับ พรานหมีบอกว่าใหญ่ไหมนะครับ จักไม่รู้คือกันแล้วครับ ต้องขึ้นไปดู แต่ว่าผมว่ามันก็สมควรนะครับ พรานหมีจัดให้ คบกับไม้
ไม้ไข่
<laughs> นะครับ คบกับไม้อย่างดีเลย โอ้ พรานหมีก็ขึ้นมาให้กำลังใจครับ พรานหมีบอกว่าพรานหมีจัดให้นะครับ หมี 100 โลกับกิ่งเท่าแขนนะครับ เออ เอาไป พี่น้อง เอาครับ พรานหมีจัดให้ยังบอกครับ เออ ไป โอ้ พรานหมีจัดให้ครับ สุดยอด โอ้ย ครบกะที่ลงไป คืนเหรอ พี่น้องเอ้ย ครับ ลมก็ยังคักเลย พรานหมีจัดให้ครับผม อ่ะ พี่น้อง ครับ ลมแรงคักๆ ครับ โคตรลมเลย อ๋อ จัดไปน้อง ครบเนาะ โอ้ ครบอะไรเลยหมดแล้ว โอ้ น้องเนี่ย
ให้ยืมควันดีๆ นะครับ
บ่ต้องหรอก โอ้ ผึ้งขาวจ้วย ช้างเอ้ย กูบอกแล้ว ไม่มีผึ้งเก่าดอก
ถอดนิดนึงนะครับ
ไม่มีถอดครับ เต็มเปี้ยเลยแหละ ช้าง
ใช่อยู่ครับ
โอ้ พรานหมีพลาดละเฮ้ย นู่นน่ะ ผึ้งเต็มเปี้ย พรานหมีเอ้ย นู่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้ย ถอดนิดนึงเว้ย อย่างมันบอกแหละ ถอดหน่อยนึงครับ พี่น้อง หมีจัดให้ โอ้ย พรานหมีจัดให้ โอ้ย โอ้ย น้ำเปียะเลย น้ำเปียะ
น่าจะเน่าแต่วันก่อน
จ้าง น้ำเปียะ โอ้ ไม่ได้หยอด หยอดเชือกเลย น้ำหน่อย แต่ว่าน้ำไม่เอา เพราะตอนนั้นจะล้างครับ น้ำไม่เอา
ไม่เอาฝั่งนี้ เอาฝั่งไหนครับ
นี่ไง รู้กว่าเลย นี่น่ะ หนักกินเถอะ นี่หนักเลย อยากจะลง เชือกไม่ได้ขึ้นนะเนี่ย พันนี้ แต่ว่าลงพอง่ายๆ หน่อย พรานหมีตรวจ มือไง เหลือนั่นไหมพรานหมี เออ
นี่
จะเกิดแต่ขาแท้ อะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่หลัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ช่องนั้นมันไม่วาง เอาช่องนี้
เดี๋ยวเอากล้องไปด้วยพรานหมี ถอดกล้องก่อนพรานหมี ครับผมพี่น้องไป ช็อตเดียวเลย